วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋า Rhinowalk กระเป๋ากันน้ำใบใหม่ของผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาครับผมได้มีโอกาสขี่รถไปเที่ยวใต้เที่ยวทุกจังหวัดทั่วภาคใต้เลยเที่ยวแบบเที่ยวเป็นเดือนสองเดือนเลยนะแล้ว สัมภาระเนี่ยมันก็ต้องเอาไปเยอะและทีเนี้ยอีกระเป๋าข้างที่ผมเอาไปด้วยอีใบเก่าอ่ะ มันไม่กันน้ำเว้ยทุกคน ถึงแม้จะมี rain cover ให้ก็เถอะเสื้อผ้าผมเน่าหมดเลยลาขึ้นเลยเคยบ่น <laughs> ไว้ในคลิปรีวิวอุปกรณ์นะไปดูกันได้ทีเนี้ยพอกลับมาโจทย์ผมก็ต้อง มาคิดว่าอยากจะได้กระเป๋า ข้างที่มันทนทนแล้วมันกันน้ำได้จริงๆนะฮะเพราะว่าผมจะเอาไปลุยทริปหน้าฝนแล้ว มันก็ต้องสวยด้วยอ่ะเอออารมณ์แบบเหมือนติดปี๊บข้างเลยแต่ ในคือในบ้านเราที่ขายอ่ะมันไม่ค่อยมีรูปทรงที่ถูกใจสักเท่าไหร่ก็แต่ก็ไปเจออีกกับแบรนด์นี้ครับ เป็นแบรนด์ Rhinowalk เป็นแบรนด์จีนนะฮะแต่ว่า มันเป็นแบรนด์จีนที่คุณภาพค่อนข้างจะโอเคเลย มาดูเรื่องภายนอกกันก่อนนะ วัสดุเนี่ยไอ้ผ้าพวกตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นประมาณ สี่ร้อย ดี ซึ่งจะเป็นก็หนาอยู่คือกันฝนได้นิดนึงอ่ะเออพอเราตากฝนไปสักพักไอเนี่ยจะซึมแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ <laughs> ส่วนวัสดุที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยครับ มันจะเป็นอ่า พี วี ซี ก็ประมาณพวกกระเป๋าไดแพ็คพวกกระเป๋ากันน้ำนะเออลืมบอกมันจะมีสองสีมันจะมีสีเหลืองแบบนี้แล้วก็สีดำแล้วก็มีขนาดสิบลิตร แล้วก็ยี่สิบลิตรแล้วก็สามสิบลิตรซึ่งมันจะต่อได้เชื่อมกันได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยว ค่อยพูดทีหลังเนาะ ภายนอกเนี่ยเอาเอาตรงๆเลยนะมันตัดเย็บค่อนข้างดี ดีถึงดีมากเลยล่ะเออ ก็ ไม่เชื่อว่า ไม่สิไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นแบรนด์จีนสักเท่าไหร่นะ เออ เนี่ยอ่ะ ถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นนะผมจะขึ้นภาพอินเสิร์ตให้ดูอีกครั้งนะครับแต่ ผมคิดว่างานมันเนี้ยบมากเลยนะคือแบบพวกไอ้ตรงจุดอะไรพวกเนี้ย มันจะสกรีนโลโก้แบรนด์เขาหมดเลย เออแล้วซิป อ่าซิปก็เป็นซิปกันน้ำด้วยนะ ซิปกันน้ำแล้วก็ตรงซิปเนี้ยมันก็จะมี อ่าไอตัวคุม เพื่อปิดไอ้รอยที่เชื่อมต่อเลยนะเผื่อแบบฝน ตกเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้าซึมตามที่ซิปเราลูดไม่สุด ไอ้ตัวเนี้ยจะบังฝนให้ เออ ดี ซึ่งผมใช้มาก็สักพักหนึ่งแล้ว เทสฝนมาแล้วด้วยน้ำไม่เข้าเลยนะ อีกครั้งหนึ่ง ซิปตรงนี้ก็จะเป็นแค่อ่า เอาไว้ใส่ของด้านข้าง นะฮะส่วนตัวกระเป๋าจริงๆเนี่ยจะเป็นแบบม้วนเดี๋ยวค่อยเอาให้ดู เนี่ยคือพวก งานเย็บงานเชื่อมต่ออ่ะ ที่ผมว่าดีคือดูแน่นหนา work เลยนะ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็จะเป็น ตะข่าย ให้เราใส่อะไรก็ได้กระจุกกระจิก ซึ่งตัวนี้ก็เขาจะแถมสายสะพายสองเส้นเพื่อให้เราสะพายหลังได้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นภาพให้ดู โอเคเรามาดู ข้างในกันมันจะเปิดแบบนี้นะเปิดก็เหมือนกับเปิดกระเป๋ากันน้ำทั่วไปเลย ผมว่ายี่สิบลิตรเนี่ยมันใส่ข้างรถอะ ค่อนข้างโอเคแล้วสวย ทรงมันสวยมันไม่ใหญ่เกินตอนแรกจะซื้อสามสิบลิตรผมว่ามัน ใหญ่ไปนิดนึง ข้างในก็จะเป็น rain cover ที่ มันติดกับกระเป๋าชั้นนอก และมันก็สามารถถอดออกได้ นี่ ไอตัวเนี้ยกันได้จริงนะกันน้ำอ่ะผม test แล้ว ไม่ต้องห่วง โอเคอ่ะผมว่าแบบพวก วัสดุอะไรมันมันตัดเย็บดีอ่ะแต่อันนี้ผม เอ่อสั่งมาจากจีนนะครับ แล้วก็พวก จุดยึดต่างๆเนี่ยเขาเย็บมาดีมากเลยนะ เออพูดเหมือนอวยเลยวะแต่ไม่ได้อวยนะพูดจริงๆคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีพวกกระเป๋าแบรนด์ยุโรปเนี่ยลองลองเอามาเปรียบกันดูก็ได้นะ เออผมว่าใกล้เคียงอ่ะ เออมันแน่น แน่นทุกจุดเลยไม่เหมือนอีตัวที่แล้ว <laughs> เนี่ย แล้วก็อีกระเป๋าทรงเนี้ย ผมว่ามันติดกับพวกรถ adventure เข้าดีลองดูที่ภาพ insert ที่ผมขึ้นให้ดูก็ได้นะ มันค่อนข้างทรงทรงมันจะดูแบบ tactical นิดนึง ซึ่งเมื่อเราซื้อมาเนี่ยเขาจะแถมสายให้ สิบเส้น ซึ่งสิบเส้นเนี้ยสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ยึด กระเป๋าเราเข้ากับแหลกหรือเข้ากับเบาะหรือยึดกระเป๋าเข้ากับกระเป๋าด้วย อ่าซึ่งตะขอที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันเป็นเหล็ก ที่แข็งแรงและหนามากๆอันนี้ยืนยันเลยนะโคตรหนาเลยคือ อยากให้ลองสัมผัสดู แบบ มันไม่ใช่เหล็กกองแกงแล้วมือดัดไม่ได้อะดัดไม่ได้แน่ๆ ไอ้ตัวนี้ดีครับเมื่อเราใช้ความเร็วไปสูงๆเนี่ยมันจะสามารถรั้งไม่ให้พวกกระเป๋าเราตกได้ซึ่งผมเทสด้วยความเร็วที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบพวกนี้เอาอยู่เลยนะนิ่งกริบเลย ซึ่งเขาจะแถมไอ้ชุดเนี้ยมาให้ทั้งหมดสี่ชุด ติดตรงนี้ ติดสี่จุด หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้สาม สี่ซึ่งเดี๋ยว ไปดูวิธีติดตั้งกันว่ามันติดตั้งยังไง สำหรับวิธีติดตั้งนะครับอย่างง่ายเลยก็คือเราจะใช้ สายคล้องที่มีตะขอเหล็ก อย่างเงี้ยสี่เส้นมาใช้นะครับจริงๆมันก็จะเขาก็จะมี สายคล้องที่เป็นต่อพ่วงที่เขาจะเป็นบ่วงอ่ะอันนั้นก็ใช้ได้ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าอย่างง่ายอ่ะใช้แค่สี่เส้นนี้ก็ได้โอเคเรามาดูวิธีติดตั้งกันครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะใช้ ตะขอเหล็กอันเนี้ยในการคล้องเข้าไปกับแหลกของเราก่อน วิธีการก็ง่ายๆครับ ให้เราเอาสายคล้องเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เอาเชือกเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ อ่ะ ให้มันเป็นเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ โอเคนะเราก็ทำทั้งหมดสี่มุม โอเคหลังจากที่เราคล้องเสร็จสี่มุมแล้วเนี่ย เราก็เอากระเป๋ามา นี่ แล้วเราก็ เอาเชือกที่เราคล้องมาแล้วนะครับ ใส่ตรงนี้ เข้าไป อุ้ย ถ้าเกิดว่า มันสั้นไปเราก็ปรับ แค่นี้ครับเสร็จแล้ว โคตรง่ายเลย หลังจากนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราก็อยากให้มันอยู่ทรงสวยๆเราก็ดึงให้มันตึงๆขยับนิดขยับหน่อยมันก็ใช้งานได้แล้ว และถ้าเกิดว่าใครท่อรถใครอ่ะมันสูงเราก็ดึงขึ้นหน่อยนะก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเป็นแหลกข้างที่มันมาตรฐานหน่อยอ่ะมันจะดีกว่ามันจะยกสูงขึ้นได้อีกแล้วมันจะมีจุดที่คล้องช่วงบนด้วยนะ เออ แต่เนี้ย สำหรับรถผมอ่ะ มันสูงกว่าท่อสักประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะไอ้ตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะแบบถ้าใช้ความเร็วสูงๆด้วยนะเท่านี้ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งกระเป๋า Rhinowalk ยี่สิบ ลิตรเข้ากับแหลกข้างสรุปเลยนะครับข้อดีก็คือ หนึ่ง การตัดเย็บดีมาก พวกตะเข็บหรือไม่ก็การเดินได้การย้ำพวกจุดเชื่อมต่อระหว่างเชือกระหว่างจุด connect ต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแน่นหนามากๆเลยเออผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มัน <laughs> เห็นภาพนะทุกคนต้องลองสัมผัสเองนะว่ามันดีจริง เออ สองคือมันหล่อฮะ มันหล่ออ่าผมซื้อมาเนี่ย รูปทรงมันมันแทนการติดปี๊บข้างได้เลยนะถ้าเกิดว่าทุกคนที่คิดว่าปี๊บมันแพงไปหรือไม่ก็หนักไปแต่ว่าอยากจะได้รูปทรงหล่อๆแบบนี้ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ สามนะครับมันกันน้ำได้จริงและติดตั้งง่ายอันเนี้ยผมลองเอาไปขี่กลางฝนดูแล้วแบบเยอะๆเลยนะเราก็ตากจอดรถตากฝนด้วยซึ่งน้ำก็ไม่มีเข้าเลยไอ้ตรงส่วนที่เป็นผ้าด้านนอกเนี่ยมันเปียก ถ้าตกหนักๆเนี่ยมันเปียก มันจะชุ่มไปด้านในแต่มันจะไม่ทะลุ inner เหลืองๆที่อ่าผม ให้ดูภาพช่วงแรกอ่ะเออมันจะไม่เข้าเลยอันนั้นจะคือจะกันน้ำสนิทเลยนะฮะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะติดตั้งง่ายติดตั้งง่ายแล้วก็ถอดง่ายสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไปออกทริปต่างจังหวัดแล้วเราต้อง ขึ้นห้องพักหรือไม่อยากจะจอดรถไว้ในที่เปลี่ยวๆนานๆเนี่ยเราก็แค่ ดึง ปลดไอ้ตัวนี้ แค่นี้เองแค่นี้เราก็เดินไป ไหนมาไหนก็ได้แล้วนะครับผม สำหรับข้อสังเกตนะครับ มันก็ไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียวมันก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาแถมไอ้ไอ้แผ่นพลาสติกอะเออที่เป็นแผ่นแผ่นสี่เหลี่ยมอะเพื่อให้กระเป๋ามันอยู่ทรงได้อะมันจะดีมากเลยนะ เออแต่ก็แต่ก็เข้าใจแล้วมันก็ตามราคานะมันจะให้แถมขนาดนั้นมันก็ ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรมาใส่เองอย่างใบนี้ผมก็เอาพวกกระดานคลิปบอร์ดมาใส่ด้านหลังด้วยเพื่อให้มันอยู่ทรงเป็นแผ่นเวลาเดินทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้หรือด้านบนก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อะไรหรือทริปไหนมาอีกเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูกันนะครับผม